ยามเฝ้าบ้าน ผมชื่อดินครับ เป็นผู้ชายธรรมดา อยู่ในช่วงวัยกลางคน แถมตอนนี้ก็กำลังตกงานเพราะพิษจากโควิดด้วย ทำให้ผมต้องออกจากงาน ซึ่งผมก็ต้องมาตระเวนหางานใหม่อยู่หลายที่ แต่ว่าก็ไม่เจองานที่น่าสนใจหรือเหมาะสมกับผมเลย จนบังเอิญโชคดี มีญาติแนะนำงานมาให้ผม เป็นยามเฝ้าบ้าน ซึ่งเขาบอกว่าให้ผมแค่ไปเป็นยามเฝ้าบ้านเก่าๆหลังหนึ่งของนายฝรั่ง ที่เขาจะไม่อยู่ราวๆ3วัน ซึ่งเขาได้ไปสร้างบ้านไว้กลางป่า ผมก็คิดซะว่ารับไว้ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าค่าจ้างก็ค่อนข้างดีทีเดียวครับ พอถึงวันนัด นายฝรั่งเขาก็ส่งคนขับรถมารับผมถึงที่บ้าน เพื่อจะขับพาผมไปส่งที่บ้านที่ตกลงกันไว้ ถือว่าเขาดูแลดีมากๆเลยแหละครับ จนผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเดินทางหรือเสียเวลาทำอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำ พอขับไปเรื่อยๆ จนไปถึงบ้าน ก็เห็นเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่กลางป่ากลางเขา แบบที่ไม่น่าจะมาสร้างไว้ลึกขนาดนี้ เพราะมันค่อนข้างจะไกลจากตัวเมืองมากๆ แถมสภาพก็ดูค่อนข้างมีอายุประมาณหนึ่งแล้ว ผมยืนมองหน้าบ้านด้วยความสงสัย
อีก3 วันผมจะมารับนะครับ
เสียงคนขับรถพูดกับผม แล้วกำลังจะกลับขึ้นรถไป ผมจึงรีบถามขึ้นมาก่อนว่า เดี๋ยวครับ แล้วผมจะออกไปหาของกินได้ที่ไหนล่ะครับ เพราะมันไกลจากตัวเมืองขนาดนี้ครับ เขาก็มองหน้าผมแล้วบอกว่า
ไม่ต้องห่วง ในบ้านมีกับข้าวเตรียมไว้ให้คุณแล้ว ครบ3 วันแน่นอน อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ห้ามยุ่งกับเปียโนของนายฝรั่งเด็ดขาด
จากนั้นเขาก็ยื่นกุญแจทั้งหมดมาให้ผม แล้วเขาก็รีบกลับขึ้นรถ แล้วขับกลับออกไปทันที ปล่อยให้ผมยืนงงๆอยู่ที่นี่ ผมก็คิดในใจว่า คนขับรถนี่ดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะ ตั้งแต่ขับรถมาก็ไม่พูดกันสักคำหนึ่ง แต่จากนั้นผมก็เลิกคิดมาก เพราะว่าก็ไปไหนไม่ได้แล้ว จึงเดินเข้ามาในบ้าน เพื่อที่จะตรวจดูว่าผมจะจัดแจงกับตัวเองยังไงต่อไป ผมเดินไปที่ครัวก่อนเลยครับ เพื่อที่จะดูอาหารการกินก่อน ก็ปรากฏเป็นข้าวกล่อง ผลไม้หั่นแช่เย็นแล้ว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆพร้อมสับไว้ในครัวเรียบร้อย คือเหมือนเตรียมทุกอย่างไว้โดยเฉพาะ อย่างกับว่าก่อนหน้านี้มีคนรับจ้างมาเฝ้าบ้านหลังนี้หลายคนแล้ว เพราะดูจากการจัดเรียงต่างๆ หรือสภาพบ้านในส่วนอื่นๆ แทบจะไม่ได้ทำความสะอาดเลย จะมีก็แต่ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เท่านั้น และขณะที่ผมกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ก็มีเสียงเปียโนจากที่ไหนสักแห่งในบ้านดังขึ้น ผมก็สะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็คิดว่าหูฝาดไป ก็เลยลองเดินสำรวจดูว่าตรงไหนของบ้านที่ใช้นอนได้บ้าง จนมาลงตัวที่ห้องโถงกลางบ้าน ที่ดูว่าฝุ่นน่าจะน้อยที่สุด แถมมีเตาผิงไฟเก่ากลางบ้านด้วย ผมก็จัดการปัดกวาดเรียบร้อย พอจะใช้นอนได้ ก็เดินไปตามหาห้องน้ำภายในบ้าน แต่ว่าเดินหาที่ชั้นหนึ่ง ห้องน้ำกลับใช้งานไม่ได้ เหมือนจะมีใครล็อกประตูไว้ ผมจึงเดินออกไปที่กลางบ้าน ก็เห็นมีบันไดขึ้นไปที่ชั้นสอง ก็เลยลองเดินขึ้นไปดูครับ เมื่อเดินขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว ผมก็ลองสาดส่องสายตาดูว่าห้องน้ำอยู่ทางไหน แล้วผมก็เจอห้องน้ำอยู่ทางมุมด้านในสุดของบ้าน ผมก็เลยเดินไปดู ซึ่งก่อนจะเดินไปถึงที่ห้องน้ำจะมีห้องนั่งเล่นใหญ่ๆอยู่ห้องหนึ่งที่มีผ้าขาวผืนใหญ่มากๆ คลุมอะไรบางอย่างไว้ ผมหยุดยืนมองก็เกิดความสงสัยขึ้นมา จึงตัดสินใจค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ระหว่างเดินเข้าไปเหมือนมีความรู้สึกอึดอัดแปลกๆอะไรบางอย่าง และตอนนั้นเองผมที่ยังเดินไม่ถึงผ้าคลุมดี ก็มีเสียงเปียโนดังขึ้น ผมหยุดแล้วยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง เพราะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นใครอยู่ในห้องเลยแม้แต่คนเดียว แต่ทำไมถึงมีเสียงเปียโนดังขึ้นมาได้ ผมก็เลยกลั้นใจหลับตาหนึ่งข้าง แล้วเปิดผ้าคลุมออก เฮ้ย โธ่เอ้ย โห นึกว่าอะไร หนูนี่เอง เป็นเสียงหนูวิ่งสวนออกไป ผมก็มองตามด้วยความหัวเสียนิดๆ นี่บ้านเก่าจนมีหนูเลยเหรอวะ
ช่วยฉันด้วย
เป็นเสียงผู้หญิงลอยผ่านหูผมจากด้านหลัง ผมที่ตอนนี้ยืนเหงื่อแตกเหมือนรู้สึกว่ามีใครมานั่งอยู่ข้างหลัง แต่ผมก็ตัดสินใจที่จะก้าวขาออกไปจากห้อง ผมเดินก้าวไป ก้าวไป จนจะถึงประตูหน้าอยู่แล้ว เชี่ย อะไรวะ แต่ประตูดันปิดก่อนที่ผมจะออกไปจากห้องได้ ผมที่ตอนนี้ยืนอยู่หน้าประตู ก็ได้แต่มองไปที่ประตูเท่านั้น โดยที่ไม่กล้าหันหลังกลับไปดูว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังผมกันแน่ ทันใดนั้นเองเสียงเปียโนก็ดังขึ้น ผมยืนตัวสั่นแล้วตัดสินใจหันหลังกลับไปดู เฮ้ย เห็นเป็นผู้หญิงนั่งหันหลังอยู่ที่หน้าเปียโน จากนั้นเธอก็ค่อยๆหันหน้ามา แต่สภาพใบหน้าของเธอไม่มีผิวหนังเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นหน้าที่ว่างเปล่า เห็นแต่ชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ลูกตาโปนถลนออกมา ผมซึ่งยืนปากสั่นตาค้างทำอะไรไม่ถูก แต่ก็พยายามใช้มืออีกข้างเพื่อบิดลูกบิดประตูออกไปให้ได้ แล้วเหมือนโชคจะยังเข้าข้างผม เพราะประตูบานนั้นกลับเปิดออก จังหวะที่เปิดประตูผมก็ได้รีบหันหลังกลับและวิ่งออกไปทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น เพราะหญิงสาวคนเดียวกันกับที่นั่งบนเปียโนมาดักรออยู่ที่หน้าประตูแบบระยะประชิด แบบที่ตาสบตากับผม ผมถึงกับช็อกแล้วก็หมดสติไปในที่สุดในตอนนั้น เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมที่พอจะได้สติกลับมา ก็พยายามลืมตาขึ้นมา แต่ดูจากแสงแดดที่มันสาดส่องเข้ามาแล้ว เหมือนว่าผมน่าจะตื่นมาในเช้าของอีกวันหนึ่ง ผมที่ตายังไม่คุ้นชินกับแสงแดด ก็เอามือขยี้ตา แล้วก็ลืมตาดูอีกครั้ง แต่ก็ต้องตกใจ เพราะเหมือนผมมาตื่นอยู่ที่ห้องใต้ดินหรืออะไรสักอย่าง แต่แสงแดดสามารถส่องเข้ามาถึงได้ แล้วเหมือนจะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งห้องที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บของอะไรบางอย่าง ที่มีกลิ่นคาวแปลกๆ ผมจึงเดินสำรวจไปรอบๆห้อง ก็เต็มไปด้วยฝุ่นที่หนาเตอะ แต่มีแท่นหินอยู่กลางห้องที่ผมสงสัยว่ามีไว้ทำอะไรกันแน่ ผมจึงเดินเข้าไปดู แต่ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นเป็นเหมือนคราบเลือดที่ดูเหมือนจะไม่เกิน 3-4-5 วันที่ผ่านมา ผมยืนทื่อตกใจไม่นาน ก็ได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้น ผมเรียกสติตัวเองกลับคืนมา แล้วจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูว่ามีใครมา ก็เป็นคนขับรถมายืนรออยู่ที่หน้าบ้าน
ผมเอาค่าจ้างมาให้ล่วงหน้า ให้ไปก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวอีก2 วันจะมารับ อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว แต่ว่าพอเห็นค่าจ้างที่มันเป็นจำนวนที่ไม่อยากจะเชื่อ ก็เลยตัดสินใจที่จะทนอยู่ต่อ เพราะอีกแค่2วันก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่เพื่อคลายสงสัย ผมก็เลยถามคนขับรถไปว่า ทำไมถึงไม่ให้ยุ่งกับเปียโนหรอครับ
ห้ามยุ่งเด็ดขาด มันเป็นของหวงของนายฝรั่งเขา
และเขาก็มองผมด้วยสายตาที่จริงจัง แล้วหลังจากสิ้นเสียงเหมือนเขาจะหันไปมองอะไรสักอย่าง แล้วก็รีบขึ้นรถไปด้วยความกลัว อ้าว เดี๋ยวสิครับ ผมที่กำลังสับสนงุนงงก็หันหลังกลับไปมองในทิศทางเดียวกัน ก็เห็นเป็นห้องที่มีเปียโนจากด้านนอก ที่ในตอนที่ผมหันไปเหมือนมีเงาคนไวๆหายเข้าไปในบ้าน ผมที่ตอนนี้ไม่กล้าขึ้นชั้นสอง แต่ก็จำเป็นต้องใช้ห้องน้ำ จึงพยายามจะใช้ตอนที่ยังไม่มืด เพื่อที่ยังคงมีแสงแดดอยู่ จึงตัดสินใจขึ้นไปใช้งานอีกครั้งในช่วงสว่าง ผมรีบวิ่งผ่านห้องเปียโนอย่างรวดเร็ว พอผ่านมาได้ก็โล่งใจที่รอบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำทำธุระต่างๆให้เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำเพื่อจะกลับไปที่ชั้นล่าง ผมตัดสินใจวิ่งอีกครั้งเพื่อที่จะผ่านห้องเปียโนเพื่อจะไปชั้นล่างในรอบนี้ ช่วยฉันด้วย ทันทีที่ผมได้ยินเสียงนั้น ร่างกายของผมก็หยุดนิ่ง แบบไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ ตอนนี้ผมขยับได้แค่ลูกตาเท่านั้น ผมเหลือบตาเข้าไปในห้องเปียโน เฮ้ย ภาพที่ผมเห็นเป็นผ้าคลุมที่ใช้คลุมเปียโนมาอยู่ที่หน้าประตูข้างหน้าผม แต่มาในรูปร่างของร่างกายคน ซึ่งผมคงไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นร่างของใคร แล้วในตอนนี้ผมที่คิดอย่างเดียวแล้วว่าจะต้องออกไปจากตรงนี้เท่านั้น จึงตัดสินใจวิ่งสุดแรงเพื่อจะลงไปที่ชั้นล่างให้ได้ ในขณะที่กำลังจะถึงชั้นล่างแล้ว ผ้าคลุมรูปร่างคนนั้นก็มาดักรออยู่ที่บันไดขั้นสุดท้าย ผมที่วิ่งมาอย่างสุดแรงจึงไม่สามารถหยุดได้ทัน แต่ในจังหวะที่ผมชนกับผ้าคลุมนั้นกลับไม่มีแรงปะทะอะไรกลับมา แต่มันกลายเป็นผ้าคลุมเปล่าๆที่ทำให้ผมนั้นสะดุดผ้าแล้วกลิ้งล้มไปกับพื้น โอ้ยอะไรวะเนี่ย ผมที่ตอนนี้ปวดไปทั้งตัวก็พยายามจะลุกขึ้น แต่ขาดันเคล็ดซะก่อน แล้วหันกลับไปมองที่ผ้าคลุมอยู่อีกครั้ง แต่ผ้าคลุมก็ไม่อยู่แล้ว เพราะตอนนี้กลายเป็นหนังสือเก่าๆหนึ่งเล่มมาวางบนพื้นแทน ผมที่สับสนถามกับตัวเองว่าจะทำยังไงดี ก็ตัดสินใจค่อยๆขยับร่างกายไปใกล้ๆ แล้วหยิบหนังสือขึ้นมาดู ก็พบว่ามันเป็นไดอารี่เก่าๆที่เขียนด้วยภาษาไทย ผมนั่งอ่านข้อความในหนังสือ ก็สื่อไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคลี เธอเป็นนักเปียโนที่สวยมาก ที่ตัดสินใจลาออกจากการเป็นนักเปียโน แล้วย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กับนายฝรั่งจนท้อง แต่ว่ายิ่งนานวัน นายฝรั่งก็มีอารมณ์ที่รุนแรงทำร้ายร่างกายเธอ เหมือนเป็นโรคสองบุคลิก คลีที่หนีไปไหนไม่ได้ ทำได้แค่พยายามทำให้นายฝรั่งพอใจแล้วไม่โกรธจนไปทำร้ายร่างกายเธอ แล้วอาจจะไปกระทบถึงลูกที่อยู่ในท้อง แต่สุดท้ายเธอก็ถึงวันที่จะต้องคลอดลูก เธอขอร้องให้นายฝรั่งพาเธอไปที่โรงพยาบาล แต่นายฝรั่งก็จะให้เธอคลอดที่ห้องใต้ดินของบ้านหลังนี้ สุดท้ายเธอก็แท้ง แล้วไม่สามารถมีลูกได้ นายฝรั่งเกิดหัวเสียขึ้นมาเพราะจิตประสาท จึงจับเธอไปขังอยู่ที่ห้องใต้หลังคา หลังจากนั้นก็ไม่มีบันทึกอะไรต่อ ผมที่ตั้งใจอ่านมาถึงตรงนี้ ก็เกิดความอยากรู้ขึ้นมาทันทีว่าในห้องใต้หลังคานั้นมีอะไรกันแน่
ช่วยฉันด้วย
ผมที่ได้ยินเสียงในคราวนี้ กลับรู้สึกสงสารมากกว่ากลัว จึงพยายามลุกขึ้นด้วยสภาพขาที่แพลง แล้วค่อยๆเดินขึ้นไป เพื่อจะลองไปเปิดห้องใต้หลังคาว่ามีอะไรกันแน่ ผมเดินขึ้นไปจนถึงห้องใต้หลังคา แล้วก็เห็นประตูที่ออกแบบมาเพื่อล็อกจากด้านนอก และไม่สามารถเปิดจากด้านในได้ ผมค่อยๆเปิดประตูออก ก็เห็นมีบันไดที่ให้ปีนขึ้นไปอีกทอดหนึ่ง ผมจึงค่อยๆพยายามปีนขึ้นไป สาดส่องสายตาไปทั่วๆ แต่สิ่งแรกที่ผมได้รับก็คือกลิ่นเหม็นที่แรงมากๆ ลอยโชยไปทั่วห้องใต้หลังคาอันมืดมิด ผมเดินคลำไปตามแสงรำไรที่พอจะทำให้เห็นผนังกำแพงห้อง จนไปเจอสวิตช์ไฟ ผมจึงกดเปิดไฟ แล้วหันไปตามทางที่มีกลิ่นเหม็นที่แรงที่สุด เฮ้ย เชี่ย ผมทรุดลงกับพื้น เพราะสิ่งที่เห็นก็คือศพของหญิงสาวที่เหมือนโดนทุบจนใบหน้าเละเทะ จนไม่สามารถบอกรูปพรรณสันฐานได้ บวกกับคราบเลือดที่ไหลมาจากช่วงล่างของร่างกาย ที่น่าจะเกิดจากการที่เธอนั้นแท้ง ผมที่เห็นทุกอย่างในตอนนี้ ก็ทำตัวไม่ถูก คิดแค่ว่าจะแจ้งตำรวจ แต่มือถือดันอยู่ชั้นล่างสุด แต่ทันใดนั้นก็เหมือนมีเสียงรถขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ผมที่สงสัยจึงเดินไปที่ชั้นสอง แล้วมองผ่านหน้าต่างออกไปก็เห็นเป็นรถของคนขับรถ มาจอดที่หน้าบ้าน พร้อมกันนั้น เหมือนจะมีผู้ชายสูงใหญ่ดูมีอายุลงมาจากรถด้วยเช่นกัน ผมที่พอเห็นแบบนี้ และในสมองมีความทรงจำที่อ่านจากไดอารี่ จึงรู้ตัวแล้วว่าต้องรีบลงไปด้านล่างให้เร็วที่สุด ผมจึงรีบปิดประตูใต้ห้องหลังคา ผมจึงรีบปิดประตูห้องใต้หลังคา แล้วรีบเดินลงมาชั้นล่างให้ไวที่สุด ซึ่งผมยังโชคดีที่ลงมาทันก่อนจังหวะที่เขาจะเข้ามาในบ้าน แต่ผมก็เก็บอาการหอบไว้ไม่อยู่ คนขับรถเปิดประตูเข้ามาพอดี เขามองผมด้วยสายตาสงสัย แล้วถามว่า
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับ พอดีผมลื่นล้มในห้องน้ำนิดหน่อยครับ แล้วมันเจ็บขาครับ สิ้นเสียงก็เห็นนายฝรั่งเดินตามเข้ามา หยุดยืนมองหน้าผมอยู่สักครู่ แต่ก็ไม่พูดอะไร แล้วเดินขึ้นไปที่ห้องเปียโน ผมที่ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่าคนขับรถยังคงยืนขวางหน้าประตูอยู่ ผมจึงตัดสินใจถามออกไปว่า แล้วนี่มาทำอะไรกันดึกดื่นป่านนี้เหรอครับ
อ๋อ พอดีนายฝรั่งเขากลับมากระทันหัน ก็เลยรีบกลับมาดูว่าบ้านเนี่ยเรียบร้อยไหม
อ๋อครับ นั้น แบบนี้ผมก็กลับบ้านได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ยังไงนายก็รับค่าจ้างไปแล้ว คงให้กลับไม่ได้
อ๋อ ครับ นั้นผมขอไปหาอะไรกินในครัวก่อนแล้วกันครับ เมื่อผมพูดจบ ผมจึงรีบหันหลังเพื่อจะเดินเข้าไปในครัวให้เร็วที่สุด แล้วคิดในใจแล้วว่าจะหยิบมีดมาเพื่อป้องกันตัว แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะก้าวเท้าไป
นายดิน นายรู้หรือเปล่าว่าบ้านหลังนี้ มีกล้องวงจรปิด
สิ้นเสียงคำนี้ผมถึงกับยืนตัวสั่น แต่ก็พยายามข่มความกลัว แล้วตอบกลบเกลื่อนกลับไปว่า อ๋อเหรอครับ ก็ไม่แปลกนี่ครับ นายฝรั่งออกจะรวยมากขนาดนี้ นั้นผมขอตัวนะครับ ผมพูดจบก็พยายามจะเดินต่อเข้าไปในครัวกึ่งวิ่งแล้ว ยังไม่ทันได้เดินต่อ คนขับรถก็พูดขึ้นว่า
แล้วจะเข้าไปทำอะไรในห้องใต้หลังคา
ผมที่รู้ตัวแล้วว่าการที่เขามาในครั้งนี้ต้องไม่ดีแน่ๆ ผมจึงรวบรวมแรงที่เหลือทั้งหมดวิ่งเข้าไปที่ครัว เสียงปืนที่ดังขึ้นตัดผ่านข้างๆหูผม ทำให้ผมต้องรีบก้มลงหลบในครัว ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก แล้วผมก็เอื้อมไปหยิบมีดจากบนโต๊ะมาเก็บไว้ที่มือได้ทัน และพยายามอยู่อย่างเงียบที่สุด และตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนขับรถเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นเองไฟทั้งบ้านก็ดับลง ผมปิดปากเงียบ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนขับรถกรีดร้องดังไปทั่วบ้านด้วยความทรมาน เหมือนโดนอะไรบางอย่างทำร้าย ผมนั่งอยู่ในครัวเหมือนคนที่จะเสียสติแล้ว ไม่กล้าลุกไปไหน จนเสียงร้องนั้นเงียบไป ผมตัดสินใจค่อยๆลุกขึ้น แล้วหันออกไปดู ซึ่งผมมองจากไกลๆ ก็เห็นเป็นคนขับรถนอนฟุบคว่ำหน้าอยู่กับพื้น ผมจึงตัดสินใจค่อยๆลุกแล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ซึ่งพอผมเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ สิ่งที่ผมเห็นจากระยะไกล มันไม่เหมือนกับที่ผมเห็นในตอนนี้เลย เพราะสิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้ คอของคนขับรถกลับพลิกด้านไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพที่หลอนตามากๆ แล้วที่คอของเขายังมีรอยเหมือนมือคนมาบีบรัดจนแดงก่ำไปหมด ผมที่ยืนขาแข็งตัวสั่นอยู่ข้างหน้าเขาก็ต้องตกใจ
มึงทำอะไรลูกน้องกู
สิ้นเสียงนี้ผมหันขึ้นไปเห็นนายฝรั่งยืนมองผมด้วยตาเขม็งพร้อมเดินตรงมาที่ผม จังหวะนี้ผมรู้แล้วว่าชีวิตของผมไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผมจึงรีบหยิบกุญแจจากศพของคนขับรถแล้ววิ่งหนีออกไปนอกบ้านให้เร็วที่สุด จังหวะนี้ผมก็หันหลังกลับไปดูด้วยว่านายฝรั่งกำลังจะทำอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็เป็นอย่างที่ผมคิด นายฝรั่งกำลังก้มลงเพื่อจะหยิบปืนขึ้นมายิงมาที่ผม ผมจึงรีบวิ่งขึ้นรถเพื่อที่จะสตาร์ทรถให้ได้ แต่สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แล้วนายฝรั่งก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าผม แล้วยกปืนขึ้นชี้มาที่หน้าของผม ผมก้มลงหลับตา แล้วก็คิดว่ายังไงยังไงคืนนี้ผมต้องตายแน่ๆ
เฮ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ไม่
แต่ผมกลับได้ยินเสียงนายฝรั่งพูดคำนี้ขึ้นมาก่อน ผมจึงหันขึ้นมาดู ปรากฏเป็นร่างของคลีกำลังจับมือของนายฝรั่งหันปืนกลับไปที่หัวของตัวเอง เสียงไกลปืนดังกังวานไปทั่วหุบเขาและป่านี้ พร้อมกับเลือดที่สาดกระเซ็นไปที่บ้าน ผมที่ตอนนี้ตกใจสุดขีด จนมีแต่ความคิดที่ว่าจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ ไหลเข้ามาในหัวผมแบบไม่รู้ตัว ทำให้ร่างกายของผมต้องขับรถออกจากบ้านโดยอัตโนมัติ ในระหว่างที่ผมขับรถออกไป ในหัวของผมก็มีแต่ความคิดที่ว่าจะต้องไปแจ้งตำรวจให้ได้ เมื่อผมไปถึงสถานีตำรวจ ผมก็แจ้งตำรวจพร้อมกับหลักฐานไดอารี่ และเล่าทุกๆอย่างที่เล่าได้ให้ตำรวจฟังทั้งหมด ทุกอย่างถูกสรุปไปตามที่มันควรจะเป็น ว่านายฝรั่งเป็นเหมือนโรคจิตที่พาผู้หญิงมาทำให้ท้อง และพยายามจะคลอดลูกเพื่อจะไปทำคุณไสยของไทยตามความเชื่อ แต่ก็ไม่สำเร็จสักราย แล้วก็เหมือนผมจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่รอดจากการเป็นยามเฝ้าบ้านของบ้านหลังนี้ แล้วมาบอกตำรวจได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ บางที ผีก็อาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับคนอย่างเราก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง